อยากรู้พิกัดคอนแทคเลนส์ของมินมินเหรอ มินอะใช้ของโอเลนตลอด เพราะว่าขอพูดเรื่องนี้ก่อนละกัน คือแบบมินใช้โอเลนตลอดเลย เพราะว่ามินรู้สึกว่า มันพอดีแล้วก็ธรรมชาติมาก เพราะว่ามินอะเป็นคนที่รู้สึกว่า ถ้าเกิดเราซื้อสีสีมามากใช่ปะขี้เกียจแต่งหน้าค่ะทุกคน บางทีเราอยากแต่งอย่างเงี้ย แต่งน้อยๆ อันนี้ก็คือแบบปัดแก้ม ปัดแก้มปัดมาสคาร่า เอาเพชรมาทาตรงนี้นิดนึง ให้มันมีสีนิดนึง คือมันไม่ชอบแต่งหน้าเยอะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราใส่คอนแทคเลนส์สีมากนะมันจะอาจจะต้องแต่งหน้านิดนึงทุกคนไม่งั้นมันจะดูแปลกสำหรับมินนะ มันแล้วแต่ทุกคนใช่ปะแต่มินชอบอะไรที่มันดูธรรมชาติแล้วรู้สึกว่าโอเลนคือตอบโจทย์สำหรับมินมากๆแต่ว่าอาจจะต้องไป F ที่เกาหลีเพราะมันก็จะถูกลงใช่ปะ แต่ว่าถ้าซื้อร้านพีก็อาจจะได้อยู่อะไรเงี้ยแต่เห็นล่าสุดเหมือนช็อปจะมาเปิดที่ไทย ก็อาจจะโดนพวกค่าผสมภาษี สำหรับมินมินรู้สึกว่าโอเลนคือเลิศคือชอบแล้วก็ซื้อสีที่เป็นสีน้ำตาลมันจะมีสีน้ำตาลเข้มช็อกโกแลตมั้งกับ สีที่มันติดชมพูอ่ะแต่มันถ้าเวลาใส่ออกมา มันไม่ได้ดูเป็นสีชมพูมากที่มันเป็นกล่องสีชมพูมันจะเป็นสีน้ำตาลชมพูทุกคนแล้วมันน่ารักมากนะคะสำหรับสาวๆรู้สึกว่าโอเลนคือตอบโจทย์ชอบ ไฮที่คาดผมน่ารักใช่ไหมน่ารักอ่ะชอบอ่ะ ชอบ เจอตัวจริงแล้วขาวมากเลยค่ะ <laughs> จริงๆอ่ะมินอ่ะเป็นคนที่ขาวได้ไงก็ไม่รู้คือแบบตอนเด็กๆอ่ะรู้สึกว่าตอนเด็กๆก็ไม่ได้ขาวขนาดนี้เหมือนมันจะมีช่วงนึงของชีวิตทุกคนที่แบบเหมือนพอผู้หญิงอะเนาะพอเริ่มขึ้นมัธยมอะมินไม่รู้สมัยมินนะคือเดี๋ยวนี้เด็กๆอาจจะดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กมากๆแหละแต่ว่ามินอะเพิ่งมาดูแลตัวเองตอนแบบว่าม.ปลายอะไรเงี้ยม.ต้นม.ปลายประมาณนั้นม.ปลายมั้งม.4อ่ะช่วงที่เราเริ่มโตอะไรเงี้ยมันจะมีจังหวะที่อยู่ดีเราก็ขาวทุกคนแต่มินคิดว่ามันบวกกับการที่เราเริ่มกลัวแดดแบบเจอแดดแล้วก็วิ่งหลบแดดอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงที่เราขาวขึ้น แต่เราเห็นตัวเองอะเราก็ชินนะ เราก็ไม่รู้ตัวเองแต่ว่าจะมีคนรอบข้างอะชอบทักว่าทำไมขาวขึ้นอะไรเงี้ยมินแค่คิดว่ามันมาจากการที่เราอาจจะเป็นที่กรรมพันธุ์ที่แบบพ่อขาวอยู่แล้วแล้วก็เราก็แค่ดูแลตัวเองมากขึ้นแบบไม่เอาตัวไปโดนแดดแล้วก็แบบหมั่นทาครีมกันแดดทาครีมโลชั่นอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นก็เลยขาวขึ้นคือมีถึงขนาดว่ามีคนทักอาจารย์ทักว่าแบบไปฉีดผิวหรอไปฉีดผิวมาหรอซึ่งตอนนั้นมินม.4 ทุกคนมินคงไม่แบบว่า ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำงานอะไรนักหนาที่จะแบบโอ้ยมีตังไปฉีดผิวเนาะ ก็เลยแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน ก็แค่ดูแลตัวเองมากขึ้นมั้งแล้วอาจจะบวกกับที่พ่อขาวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเอออยู่ดีมันก็ขาว คนอื่นชอบคิดว่าแบบจะต้องฉีดผิวแต่มินไม่เคยฉีดผิวเลยทุกคนเพราะมินแบบมินรู้สึกว่ากลัวอะไรที่มันต้องแบบเข้าเส้นอะเข้าใจปะก็เลย แต่เคยเห็นแบบก็เห็นทุกคนเขาฉีดผิวใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบผิวใสขึ้นจริงๆมินรู้สึกว่าถ้าเกิดใครทำแล้วดีอะก็ลองทำดูแค่มินเป็นคนขี้กลัวมากแล้วมินก็เป็นคนขี้แพ้มากแบบแพ้ง่ายมากๆอะไรเงี้ยก็เลยกลัวว่าสมมติถ้าฉีดเข้าไปแล้วมันแบบจะอุบิเหตุอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับที่ เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วทุกวันนี้เพิ่มมาอีกโรคค่ะเป็นลมพิษก็เลยแบบละไว้แล้วล่าสุดอะคือ ไปทะเลมาทุกคน นานแล้วนะถ้าทุกคนเห็นรูปก็คือประมาณต้นปีใช่ปะหลังคือไม่เคยถ่ายลงแล้วในสตอรี่ใช่ปะตอนนี้ยังไม่อยู่เลยยังไม่หายเลยทุกวันเนี้ยว่าจะไปหาคลินิกที่เขาแบบเลเซอร์หลังให้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าประเด็นปะครั้งเนี้ย หลังคือไม่ลอกเลยทุกคนคือดำดำแบบ คือดำอะ <laughs> ไม่รู้จะให้ทุกคนมัน เขินเหมือนกันถ้าจะให้ดูหลังตอนนี้คือมันจะเป็นรอยชุดว่ายน้ำเลย ที่ไปกับขมิ้น ใช่ปะวะใช่ถูกคือเป็นรอยชุดว่ายน้ำเลยคือถ้าทุกคนเจอตัวจริงแล้วอย่ามองหลังดิฉันนะคะฉันเขินมากคือมันจะเป็นรอยแบบรอยชุดว่ายน้ำเป็นเส้นเลยทุกคนคือทุกวันเนี้ย แนะนำสกินแคร์ก่อนนอนได้ไหมคะเฮ้ยได้เลยคือให้ป้ายยาเหรอคือชอบพูดมากอยู่แล้วเรื่องเนี้ยแล้ว <laughs> สนุกเลยแล้วที่เนี้ย คือหลังเป็นเส้นอะคือตรงแบบเป็นชุดแบบ ทุกคนมันน่าเกลียดมากเลยแต่ละตอนแรกอะชอบนะเพราะว่าไม่เคยเป็นอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบผิวแทนแบบว่าดูแบบว่าตากแดดแล้วตอนแรกมันแดงๆทุกคนมันจะเหมือน skin ที่เขาแบบที่เขาฮิตกันช่วงนึงที่เขาตั้งใจแต่งกันให้มันเป็นแดงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมินเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนแบบ เป็นอย่างนั้นเลยแล้วตอนแรกมินก็ชอบมากเฮ้ยมันดูแบบใช้ชีวิตอะเข้าใจปะเพราะว่าปกติมินไม่ใช้ชีวิตเลย <laughs> ไม่ออกไปไหนเลยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ดูแบบใช้ชีวิตมาฉันก็ชอบเลยทีนี้ฉันก็เห่ออยู่แป๊บหนึ่งประมาณ3 วันพอหลังจากนั้นเริ่มผ่านไปอาทิตย์เริ่มผ่านเป็นเดือนเฮ้ยไม่หายเว้ย <laughs> ไม่หายแต่ว่าถ้าถามว่าดีขึ้นไหมอ่ะมันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเลยอุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> มันเข้ากับหมีภูมาก <laughs> เข้ากับหมีภูมาก TikTok ไม่เตือนเลย TikTok เตือน